Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort,
สวัสดีครับ ก่อนจะรับชมเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เราไปรับชมกันครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเต้ Bettafishkorat นะครับ วันนี้จะพามาส่องปลาตอนกลางคืน นี่เป็นคอก Galaxy Cop นะครับเนี่ย มาดูลูกมัน ดูสีนะเกล็ดไม่ลอกเห็นไหมแต่ว่าสีมันเดินตามที่คลิปที่ผมบอกอะ่ะ ทำให้ดูอีกรุ่น ดูครับได้เยอะมากฮะ ลูกปลา เกิดวันที่หกเดือนสาม สิบ วันพอดี เติมน้ำเมื่อเติมน้ำเมื่อตอนหัวค่ำแล้ว อย่าลืมเติมน้ำนะครับห้าวันสิบ สิบวันเนี่ยเติมน้ำ <coughs> ขอโทษครับ นี่นี่ก็ Galaxy Copper เหมือนกัน นี่ นี่ฮะ เดี๋ยวขยับแป๊บหนึ่ง คอกนี้จะได้น้อย Galaxy Copper ที่เป็น เนี่ยตัวเป็น red แล้วอะฮะเนี่ยแค่ขึ้นสีแล้วฮะ จะได้น้อยหน่อยเพราะว่าตัวเมียน่ะ มันมีตัวสวยตัวเดียวผมจับรัด สองรอบครับผมสองสองคอกเอาสองคอก นี่ เออแต่ตัวเมื่อกี้ผ่ากับตัวเมียนีโม่นะนีโม่คอปอืม สอง ลูกปลาเห็นไหมฮะ เกิดวันเดียวกันครับ สั้นๆหน่อย หกเดือนสามเหมือนกันอันนี้ เด็กกาแล็กซี่ธรรมดาครับต่อสายครับอันนี้ ข้อดีของการ มาส่องปลากลางคืนมันมีหลายอย่างอยู่นะฮะ มันมีหลายอย่างอยู่ ก็ผมเคยบอกไปแล้วเราจะปลามันจะหลับเราจะดูง่ายเราจะใช้ไฟในการส่องอะไรนาน แล้วก็มาดูพวกปลานอนด้วยว่ามันปกติไหมมันมีฝุ่นเกาะไหมอะไรเงี้ยถ้ามีฝุ่นเกาะแล้วก็กำเกลือใส่ ถ้ามันผิดปกติก็คือแบบ ไปนอนออกันเป็นกลุ่มหรือว่ามันไม่อยู่ทั่วกระมังทั่วชั้นผิวน้ำอ่ะนั่นแหละ มันต้องมีอะไรผิดปกติต้องสังเกตดู อันนี้คอกมุกทองครับ Black Cop Gold Star อันนี้ก็ได้น้อยครับ คือคอกไหนที่ผม อาจะพัฒนานะผมจะเอาแค่นิดเดียว แล้วก็จะให้อีกตัวหนึ่งรัด คือจะเดินสองสายครับผมเวลาผมเดินสองสายผมจะทำแบบนี้แหละ ตัวเมียรัดสองรอบ อาทิตย์เดียวรัดสองรอบครับ อันนี้ก็ไก่สี่คอปแต่นี้ไม่เห็นแล้วครับ ปลามันเพิ่งเกิดได้น่าจะสี่วัน อันนี้ทดลองเลี้ยงแบบมีทำรังให้มันนะฮะ เห็นพอดีเห็นอาจารย์บังปิ่นโตเขาทำปุ๊บเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วจะเดี๋ยวจะมาบอกว่า ข้อดียังไงข้อทำแล้วเป็นยังไงดีกว่าอืมดีไหมอะไรเงี้ย work ไหมสำหรับผมอะไรเงี้ยแต่ผมก็ว่า work อยู่นะ แต่มันจะกินพื้นที่ตรงอ่างใหญ่นี่แหละครับใช้กระมังใหญ่หน่อยไม่เห็นตัวพ่อมันอยู่ในในบ้านมัน ขอโทษนะมันจะสั่นๆหน่อยผมเดินถ่ายทำยังไงมันจะไม่สั่นหาวิธีก่อนฮะ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำไหมครับที่เดินถ่ายไปแล้วก็กล้องไม่สั่นเนี่ย มันมีทำยังไง บอกผมได้นะครับ อันนี้ก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่ อันนี้ปลาอายุประมาณปีสามปีสี่เดือนแล้วฮะเนี่ยผมยังใช้รัดอยู่เลยฮะพ่อใหญ่ผม มันสุดยอดมากฮะตัวนี้ ผมเล่นกับมันทุกวันครับลูกมันเกิดเพิ่งเกิดครับ เกิดได้ประมาณห้าวันนี่แหละครับเนี่ยมันสั่นทำยังไงนะผมยังลายตาเลยครับเพื่อนๆลายตาไหมฮะมาดูนี่ผมเนี่ยมาสองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปท้ายตอนท้ายให้ดูนะว่าผมเจอนะฮะเจอทีเด็ดอยู่ตัวหนึ่งต้องรีบตักออกเลยให้ดูต่อจากคลิปนี้แหละคลิปที่ผมอัดไว้โอ้หลายตาจริงอันนี้คอกอ่านี่นี่แกล็กซี่คอปเห็นไหมที่ว่าลอกเป็นเทานี่ผมก็ทำไว้ฮะไม่ใช่ว่าผมไม่ทำจะได้ให้ดูให้เพื่อนๆดูด้วยเนี่ยเกิดมาเกิดมาเป็น black นะเดี๋ยวมันจะพอโตมาหน่อยจะกลายเป็นเกล็ด copper คอกนี้เฮลบอยไม่มีอะไรครับเฮลบอยสตาร์เทลต่อสายเฉยๆเนี่ยอันนี้ yellow fancy ไม่มีอะไรครับลายตาทำยังไงจะไม่ลายตาวะเบื่ออ่ะอันนี้ Red Galaxy ฮะ copper ด้วยนะนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่ได้ลูกก็ให้ตัวนี้รัดเสร็จปุ๊บก็ไปให้ไอ้ตัวนั้นรัด ทำไว้เดินไว้สองสาย กันพลาดกันพลาดครับ แต่ลูกมันค่อนข้างจะน้อยแต่ไม่เป็นไรฮะ เรา เอาวัตถุดิบไปเฉย เดี๋ยวหาก่อน มันอยู่ไหนวะพ่อมันยังไม่ได้เอาออกด้วย อ้าวเจอแล้วนี่ โอ้ยลายตา นี่ฮะ นอนอยู่ใต้ใบไม้ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับมันเป็น ชุดพวกวัตถุดิบมันเนาะที่ว่าทำสำเร็จปุ๊บแล้วมันหลุดมามันมันจะสียังไม่เต็มนะครับแล้วก็มันก็จะยังไม่มีจำนวนเยอะมีไม่กี่ตัว ก็เลยเปิดแบ่งไม่ได้แล้วก็ เอาไว้ทำก่อนมันต้องทำเพื่อย้ำเปอร์เซ็นต์เลือดให้ เลือดมันนิ่งขึ้นมันจะได้ได้ลูกเยอะๆ ครับผม อันนี้มันตีครับนี่ลูกปลาเยอะมากครับน่าจะหลักพันเลยฮะเพราะว่าพ่อมันตายคาบ่อเลย มัน เลี้ยงไม่ไหวมันเหนื่อยมันตายคาบ่อเลย <laughs> ตัวนี้อ่าหาก่อน หาไม่เจอตัวนี้ก็เยอะครับ คอกอะไรวะ ไม่ต้องไปอ่าน Red Galaxy นะจะไม่ผิดผมมีแต่ Red แต่ส่วนใหญ่ผมชอบทำ พัฒนา Red ผมไปเรื่อยๆ เนี่ย เนี่ยมาส่องเนี่ยพ่อมันจะไม่กินลูกไงมันหลับ ใช้ไฟได้ ตอนคืนผมเลยชอบส่องตอนคืนแต่กลางวันอ่ะมันเห็น มัน มันจะชอบกินลูกนี่แดงดำ ก็คือนี่ข้อกาแล็กซี่จำได้ไหมที่ว่า ตัวสีดำผามุกทองอ่ะอ่าตัวดำเครื่องแดง นี่ลูกที่เกิดมาจะมีสองสีนะครับ เนี่ยเกิดมาใสแล้วก็อีกสีนึงก็เกิดมาดำ เกิดมาดำนี่ เหมือนพ่อมันแน่นอน แล้วเดี๋ยวเครื่องแดง แล้วก็มุกเดิน นะฮะ ตัวนี้ก็ได้ลูกน้อยเพราะว่าเนี่ย มุกทองใช้ร่วมกันตัวเมียใช้ร่วมกับไอตัวที่อยู่กระมังแรกกระมังที่สาม อันนี้ อ่าจีแดงกับ อืม ดูก่อน ยังอยู่ไหม โอ้ยลายตา อ่านี่นี่นี่ อ๋อกาแล็กซี่แดงอะตัวเมียกาแล็กซี่คอปเปอร์ ตัวนี้ Black Star Metallic ครับอันนี้ย้ำเลือด ครับเพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์เผื่อใครจะขอแบ่ง อ่ะทีนี้เรามาดูแม่พันธุ์กันบ้าง อ่า อันนี้มุกทองนะ มุกคืนสองเม็ด ขอโทษจริงครับลายตาครับวันหลังผมจะไม่ถ่ายแบบนี้แล้ว ผมรู้แล้ว ไอ้ที่ลายตาจริงๆขอโทษมากๆครับ นี่อะไรวะ อ่ะอันนี้ก็ไอตัวที่ Black Star Metallic อืม นี่ Galaxy Old School สีโบราณนะฮะผมทำรักษาสายไว้ อ่าอันนี้หาไม่เจอ อ๋อนี่ multi multicolor อยู่ข้างใต้มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้ยลายตาไปดีกว่า อ่ะอันนี้ดำแดง ผามุกทองตัวเมีย นี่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  Galaxy Copper ตัวเมีย นะฮะ ผมเป็นคนชอบแนว pattern นะครับ pattern แบบเนี้ย ผมไม่ได้ชอบแบบเป็นมุกเพราะว่ามันผมมีความรู้สึกว่าสีมันไม่ตัดกันผมก็เลยไม่ชอบแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไปผมก็จะทำมุกด้วยแหละฮะทำแบบมุกทองด้วยเพราะว่าเพื่อนๆก็ถามเยอะเหมือนกันแต่ว่าผมขอทำชุดนี้ให้มันแบบนิ่งก่อน พอชุดนี้นิ่งเดี๋ยวมันไหลไปพองเองฮะไม่ยาก นี่ Yellow Black Galaxy ครับชุดพัฒนา อ่า Black Star เข้า Yellow Galaxy ฮะ ผมทำ Black Star โดยการใช้ Yellow ไม่ลอกทำนะอืมตัวผู้ เดี๋ยว จะจับเข้ากันเดี๋ยวจะเทียบอะ อืม อืม Black Star ผมไม่เหมือนใครครับมันจะออกไปทาง Yellow กับ Black Star ตัวเดียวกัน อันนี้ก็เนี่ย Galaxy ที่ครอบนี่แหละครับชุดนั้นแต่ว่าสี รอสีมันเดินจะเดินไหมก็ไม่รู้นี่ Yellow Black โอ้ลายตา ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวผมต้อง ไปซื้อไม้จับแล้วมั้งเนี่ยเนาะไม้จับน่าจะช่วยได้นะครับเพื่อนๆนี่นี่ก็คอก Galaxy Cop ที่ ที่ลอกออกเป็น ไอตัวนั้นแหละไอตัวผู้ตัวเมียที่อยู่ในบ่อแหละเออ จำนวนมีน้อยฮะมีประมาณสักได้มาสิบยี่สิบตัวประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบเราต้องไปทำต่อครับ นี่ครับ เจ้าตัวร้ายฮะ ส่องเจอในบ่อที่ ที่ว่าเอาพ่อออกก่อนแล้วเพิ่งเอาพ่อออกอาทิตย์เดียวนะทุกบ่อนะฮะบางตัวที่ไม่เห็นพ่อนี่คือเพิ่งเอาออกออกไปทำต่อ แล้วเจ้านี่มันก็โผล่มาเลย นี่คือปลาหมอครับปลาหมอคงจะติดมาตอนตักลายแดงมาเป็นไข่แล้วเพิ่งมาฟักเป็นตัวนี่แหละฮะ เราเห็นต้องรีบตักออกนะครับไม่งั้นมันกินลูกปลาหมดคอกอะครับ อ่าเป็นไงครับข้อดี ของการส่องปลากลางคืนกันแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ